เรามาคุยเรื่องการผสมสีบอนให้เกิดต้นใหม่กันนะครับ อย่าง ตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะครับ คือ ผมอยากจะได้บอนสีแดง บอนสีแดงที่เป็นต้นใหม่ ในการผสมบอนสีเนี่ยเรา จะไม่ได้บอนสีแดงมาที่ต้องการในทันทีเลยนะครับ หรืออาจจะ มีส่วนที่ ได้ออกมาบ้างน้อย การที่เราอยากจะได้แบบแดงจัดๆในบอนที่เป็นบอนสีพื้น ที่เขาแดงนิ่งมาแล้วนะครับ แล้วเราอยากจะแปลงร่างเขาเอาเขาไปเป็นส่วนผสมของบอนสีเขียวอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่ได้ออกมา มันก็จะเกิดแบบนี้นะครับ เยอะคือแบบปนๆกันครับ จะมีแดงอยู่ในพื้นเขียว อย่างอันนี้ผมเอาไปผสมกับบอนด่างแม่ด่างนะครับ เราก็จะได้ด่างติดมาได้แดงติดมาแบบนี้ ไม่ได้แบบแดงแปรด ชัดๆนะครับ <laughs> ค่อนข้างจะยากพอสมควร เพราะว่าการผสมก็คือการผสมนะครับ เรียกได้ว่าผสม มันก็จะผสมปนๆกันออกมา เป็นต้นรูปแบบใหม่ จึงต้องใช้หลายชั้นหลายขั้นเลยทีเดียว คัดกันจนนิ่ง ให้เป็น F ลึกๆหน่อยครับ นี่ก็คือบอนด่างผสมบอนสีแดงนะครับ ก็จะได้มาแบบนี้กับแบบนี้ อาจจะมีแดงแดงมาแล้วก็ยังมีเขียว ผสม ถ้าแดงกับแดงเนี่ยครับ อาจจะได้แดง ได้แดงกับได้แดงเข้ม เข้มไปเลย ถ้าแดงกับเขียวเนี่ยครับผสมข้ามกันเนี่ย มันจะปนๆก่อน จะมีส่วนหนึ่งที่เหมือนพ่อ ส่วนหนึ่งที่เหมือนแม่ ส่วนหนึ่งที่ผสมปนกัน แบบปนกันได้เยอะ เราก็ อาจจะได้ ลูกไม้ที่ มีลักษณะแบบใหม่ขึ้นมา ผสมผสมกันโดยธรรมชาติก็ อาจจะแปลกตาและก็สวยขึ้นมาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเลี้ยงให้โต โตใหญ่ จนสุดก่อน เพราะว่า แล้วก็ลองผ่าดู มันอาจจะเกิดการแผลงขึ้นไปได้อีก แผลงกลับไปกลับมาไปทางไหนก็ได้ทั้งนั้นนะครับ บอนสีนี่มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์อยู่ บางทีเราก็ควบคุมได้ บางทีเราก็ควบคุมไม่ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ มันจะไปออกที่ตรงไหน นี่คือเสน่ห์ของบอนสีครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเลี้ยงบอนสีนะครับ ต้นไหนก็สวยน่ารักเหมือนกันทุกต้นแหละครับ อย่าลืมติดตามรังบอนคอนหวันด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยถูกใจและแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ